สวัสดีครับผม KPCP DIY นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมารับชมการต่อวงจรชุด control มอเตอร์1เฟสนะครับ โดยที่เรามีอุปกรณ์นะครับเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็คือตัว โวลต์มิเตอร์นะครับอันนี้ก็คือตัวโวลต์มิเตอร์แล้วก็ตัวแอมมิเตอร์นะครับ ตัวแอมมิเตอร์ชนิดนี้นะครับก็คือจะใช้ร่วมกับตัว ct นะครับใช้ร่วมกับตัว ct แอมมิเตอร์ของเราก็คือวัดกระแสได้ถึง 30 แอมป์นะครับ ตัว ct ของเราก็อยู่ที่ขนาด 30 แอมป์เหมือนกันนะครับ อุปกรณ์นะครับก็คือผมจะพาเพื่อนๆต่อวงจรแบบง่ายๆนะครับ ก็คือไม่ใช้อุปกรณ์เยอะนะครับ ก็จะมีตัว main breaker นะครับ1เฟส2สายนะครับแล้วก็ ตัว field control นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือ magnetic นะครับพ่วงด้วย overload นะครับ อันนี้ก็คือมีความสำคัญมากนะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับก็สอบถามผมมาเหมือนกันว่า เราไม่ใช้ overload ได้ไหมนะครับในการสตาร์ทมอเตอร์นะครับถ้าเป็นมอเตอร์ที่กินกระแสสูงตัวนี้สำคัญมากนะครับก็คือเป็นตัวช่วยนะครับไม่ให้มอเตอร์ของเราไหม้นะครับเพราะว่าตัว overload ก็คือมีการปรับค่านะครับค่ากระแสได้นะครับว่าเราจะตั้งไว้ที่เท่าไหร่นะครับ ให้สัมพันธ์กับตัวมอเตอร์ที่เราใช้งานอยู่นะครับก็คือป้องกันไม่ให้มอเตอร์ของเราไหม้นะครับ อันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นโวลต์มิเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น selector switch นะครับพอดีผมมี selector switch แบบ 3 จังหวะนะครับ ผมก็จะต่อแบบ 3 จังหวะให้ดูก็คือเผื่อเพื่อนๆจะเอาไปใช้แบบ ฝั่ง auto ด้วยอย่างนี้นะครับเราจะไปต่อเข้าพวกลูกลอยไฟฟ้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ct ขนาด 30 แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแอมมิเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราก็ไม่ให้เสียเวลานะครับ สายไฟนะครับเส้นสีฟ้านะครับ ก็จะเป็นฝั่ง neutral นะครับ เส้นสีดำ เส้นนี้นะครับที่เป็น main เข้าก็จะเป็นเส้นลายนะครับ เดี๋ยวเราก็มาต่อวงจรขาออกกันเลยนะครับ ผมก็จะเพิ่มเส้นสายไฟนะครับเข้าไปที่ตัว main breaker นะครับขาออกนะครับ ทางฝั่งด้านเส้นลายทางฝั่งด้านขวามือนะครับ ปลายสายนะครับเราก็จะไปต่อเข้าตัว field control นะครับ field control เราก็จะต่อเข้าตรงด้านบน field control ก็คือ นี่นะครับตัวฟิล ก็จะมีตัวฟิลอยู่นี่นะครับ อันนี้ที่ผมใช้อยู่ก็ขนาด 6 แอมป์นะครับขนาด 6 แอมป์ อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นฟิลลักษณะที่เราใช้กับตู้ control โดยตรงนะครับ อันนี้ก็ ฝั่งขาเข้านะครับ ต่อมาก็เส้นขาออกนะครับ ขาออกจากตัว field control นะครับ ส่วนปลายสายนะครับ ของเส้นนี้นะครับเราก็จะไปต่อเข้า overload นะครับตัว overload ตัว overload ก็จะมีหมายเลขบอกอยู่นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นหมายเลข 95 นะครับ 96 95 96 นะครับแล้วก็ 97 98 บางรุ่นอาจจะ <coughs> เรียงแบบ ตรงอย่างนี้นะครับเรียงกันอยู่นะครับแต่ว่าหมายเลขของ overload ก็คือเหมือนกันนะครับ ปลายสายของ ที่ออกมาจากตัว field control เราก็จะมาต่อเข้าที่หมายเลข 95 นะครับ เราก็เข้าไปที่หมายเลข 95 ได้เลยนะครับตัวนี้ ต่อมานะครับเราก็จะเพิ่มเส้นสายไฟ นะครับอีกหนึ่งเส้นนะครับ เข้าไปที่หมายเลข 96 นะครับเข้าไปที่หมายเลข 96 ของ Overload นะครับตัวนี้ ปลายสายนะครับ เราก็จะมาต่อเข้าตัว Selector Switch นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ 3 จังหวะนะครับ Hand off Auto นะครับ นะครับปลายสายนะครับที่ออกมาจากหมายเลข 96 เราก็จะต่อเข้าคู่ NC ด้านบนนี้นะครับก็คือเป็นคู่ NC นะครับ คู่ด้านล่างก็จะเป็นคู่ NO นะครับ นี่เราก็จะต่อเข้าทางด้าน NC นะครับด้านไหนก่อนก็ได้นะครับซ้ายขวานะครับ แล้วเราก็จะเพิ่มเส้นสายไฟเส้นสั้น1เส้นนะครับ เพิ่มเข้าไป นะครับอีก1เส้น แล้วก็ทำการขันล็อกได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ ปลายสายของเส้นสั้นนะครับเราก็จะต่อพ่วง จากด้านบนนะครับลงมาด้านล่างนะครับ จากบนลงล่างนี้นะครับ คู่ด้านล่างก็จะเป็นคู่ NO นะครับ นี่นะครับ ขาออกนะครับขาออก NC ก็จะเป็นฝั่ง ออโต้นะครับ ถ้าเราบิด selector switch มาอย่างนี้นะครับไฟก็จะจ่ายมาฝั่ง ทางด้าน NC ขาออกทางด้านนี้นะครับ แล้วถ้า เราบิดมาทางด้านซ้ายนะครับ ไฟก็จะจ่ายมาทางด้าน NO ขาออกนะครับทางด้านนี้นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะเพิ่มนะครับเส้นสายไฟนะครับ อันนี้เราก็จะใช้เป็น ฝั่ง hand นะครับฝั่ง manual นะครับเราก็จะต่อออกจากขาออกของ NO นะครับ นี่นะครับ สำหรับปลายสายนะครับที่ออกจาก NO ขาออกนะครับ เราก็จะไปต่อเข้าชุดคอยของ Magnetic Contactor นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดคอยนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ A1 A2 นะครับอันนี้ก็ เป็นคอย 220 นะครับก็จะมีตัวเลขบอกอยู่นะครับ ว่าเป็นคอยแบบไหนคอยเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นคอย 220 คอย 380 อย่างนี้นะครับ เพื่อนๆต้องดูให้ดีนะครับ ที่เราจะสั่ง ซื้อมานะครับมาใช้งานนะครับ ถ้าเป็นคอย 220 นะครับการต่อใช้งานเราก็ต้องมี neutral นะครับเพิ่มเข้ามาอีก1เส้นนะครับ อันนี้เป็นคอย 220 นะครับตัวนี้ ออกจาก selector switch นะครับ NO ขาออกเราก็จะมาต่อเข้าที่ A1 นะครับ ต่อเข้าที่ A1 นี่นะครับ เข้าที่ A1 ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะเพิ่มเส้นสาย neutral กันก่อนนะครับ สาย neutral เราก็จะต่อออกมาจากตัว main breaker นะครับ ต่อจาก main breaker ขาออกนะครับตรงนี้ neutral ของเรานะครับเราก็จะ วิ่งเข้าไปที่ชุดคอยเลยนะครับชุดคอยของ Magnetic Contactor เลยนะครับ เมื่อกี้เราจ่ายเส้นไฟเข้าที่ A1 ใช่ไหมครับ neutral เราก็จะจ่ายเข้า A2 นะครับทางฝั่งด้าน A2 แต่ละรุ่นก็อาจจะอยู่ไม่เหมือนกันนะครับ A1 กับ A2 อาจจะแยกกันอยู่นะครับ บางรุ่นนะครับ A1 อาจจะอยู่ตรงด้านนี้ A2 อาจจะอยู่ทางด้าน หน้าอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ก็คืออย่างที่ผมบอกก็คือตัวเลขเหมือนกันนะครับ อันนี้เราก็คือ neutral ของเรานะครับเข้าที่ A2 นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาต่อตัว โวลต์มิเตอร์นะครับผมก็จะเพิ่ม เส้นสายไฟนะครับ เส้น neutral กันก่อนนะครับ เราก็จะเพิ่ม neutral เข้าไปทางฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็เพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับ เพื่อวัด แรงดันนะครับ ไฟที่จ่าย เข้ามานะครับว่ามีกี่โวลต์นะครับ อันนี้เราก็สามารถทราบได้เลยนะครับ neutral นะครับ เราก็จะมาต่อเข้าตัวโวลต์มิเตอร์นะครับ ถ้าเราหันหลังนะครับ มาอย่างนี้นะครับ ทางด้าน neutral นะครับเราก็จะมาต่อตรงด้านล่างนะครับ อันนี้นะครับ จะมีตรงขั้วสองขั้วนะครับ ตรงด้านบนกับด้านล่างนะครับ เราก็จะมาต่อเข้าตรงด้านล่างนะครับที่เป็น neutral นะครับ แล้วก็ จำเข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ neutral นะครับ ต่อมาก็เราจะเพิ่มเส้นนะครับสายไฟ เส้นลายนะครับเข้าไปที่ตัว main breaker ขาออกเหมือนกันนะครับ ปลายสายนะครับ เมื่อกี้ neutral เราต่อเข้า ขั้วด้านล่างนะครับ ต่อมาก็เป็นเส้นสายไฟนะครับเป็นเส้นลายนะครับ เราก็จะมาต่อเข้าทางด้านบนนะครับตรงนี้ นี่นะครับตรงขั้วด้านบน เนี่ยผมก็จะวางกลับคืนไปอย่างนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะเพิ่มเส้นสายไฟนะครับเข้าไปที่ตัว ct ก่อนนะครับ ตัว ct นะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูสังเกตดูนะครับตรงนี้นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์อยู่นะครับก็คือ S1 นะครับฝั่งนี้ก็คือ S2 นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือ P2 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น P1 นะครับ P1 นะครับทางด้านนี้ก็เป็น P2 นะครับ อันนี้ก็เป็น S1 S2 เหมือนกันนะครับเขาก็จะมีสัญลักษณ์บอกเราอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มเส้นสายไฟเข้าไป สองเส้นกันก่อนนะครับตรงขั้วของตัว ct นะครับ เราก็จะต่อเข้า2เส้นเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ แล้ว2เส้นนี้นะครับ ทางฝั่ง S1 นะครับ นี่นะครับฝั่ง S1 ทางด้านนี้นะครับ S1 S1 นะครับเราก็จะมาต่อเข้าตัวแอมมิเตอร์นะครับ แอมมิเตอร์ผมกลับหลังนะครับS1 นะครับเราก็จะต่อเข้าที่ขั้วบวกนะครับ ต่อเข้าที่ขั้วบวกหรือตัวด้านบนนะครับขั้วด้านบน S1 นะครับตัวนี้ นี่นะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งขั้วนะครับจากตัว ct ก็จะเป็น S2 นะครับS2 เราก็ต่อเข้าตัวแอมมิเตอร์นะครับ ตรงขั้วด้านล่างนะครับ แล้วก็ทำการขันล็อกได้เลยนะครับ S1 เข้าขั้วบวกนะครับ S2 เข้าขั้วลบหรือตัวขั้วด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมกลับด้านนะครับตัวนี้ ต่อมานะครับเราก็จะเพิ่มเส้นสายไฟนะครับเข้าไปที่ตัวเมนเบรกเกอร์ขาออกนะครับ ผมก็จะเพิ่มเป็น neutral ก่อนนะครับ เราก็เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งเส้นนะครับ neutral เส้นนี้นะครับเราก็จะไปต่อเข้า ชุด contact ของ Magnetic Contactor นะครับ นี้เราก็จะไปต่อเข้าที่ L3 นะครับ อันนี้ก็คือ L1 L2 L3 นะครับ เราก็จะต่อเข้าที่ L3 อันนี้ก็เป็น neutral นะครับ นะครับต่อมาเราก็จะเพิ่มเส้นสายไฟนะครับ เข้าไปที่ตัวเมนเบรกเกอร์ขาออกนะครับอันนี้ก็จะเป็นเส้นลายเหมือนกันนะครับ นะครับ ทางฝั่งเส้นลายนะครับ นะครับอันนี้ผมใช้เป็นเส้นสีดำนะครับ สำหรับปลายสายนะครับ สำหรับปลายสายเส้นนี้นะครับเราก็จะมาทำการ ลอดผ่านตัว ct กันก่อนนะครับอันนี้ครับตัว ct อย่างที่ผมบอกก็คือจะมี P1 กับ P2 นะครับ P1 กับ P2 นะครับ เส้นนี้นะครับที่ออกมาจากตัว main breaker นะครับเราก็จะสอดผ่านตัว P1 นะครับ ทางด้าน P1 นะครับ สอดผ่านตัว ct เลยนะครับอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ปลายสายนะครับที่เราสอดผ่านเข้ามานะครับ เราก็จะไปต่อเข้าที่ L1 นะครับ ของ Magnetic Contactor นะครับ นี่นะครับเราก็จะมาต่อเข้าที่ L1 นี่นะครับ ออกจาก main breaker นะครับลอดผ่านตัว ct ทางฝั่งด้าน P1 นะครับ ออกมาทางฝั่งด้าน P2 แล้วก็ไปเข้าที่ตัว Main Breaker Magnetic Contactor นะครับเข้าที่ L1 นะครับ เข้าที่ L1 นี่นะครับ ต่อมาก็เป็นการต่อเข้าตัวมอเตอร์นะครับทางด้าน ขาออกของตัว Overload นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวมอเตอร์ของเรานะครับที่เป็นมอเตอร์1เฟส2สายนะครับ ก็คือ ก็จะมี2เส้นอยู่แล้วนะครับ2เส้น2เส้นนี้เพื่อนๆก็เอามาต่อเข้านะครับ T1 กับ T3 นะครับ ตรงขาออกของตัว Overload นะครับ ก็คือ2เส้นนี้เราสลับกันได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะเข้าตรงขั้วไหนก่อนก็ได้นะครับ ตรง T1 กับ T3 นะครับ อันนี้ผมก็ต่อเข้าที่ T1 นะครับ แล้วอีก1เส้นก็ต่อเข้าที่ T3 นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวแอมมิเตอร์ของเรานะครับก็จะวัดค่ากระแสของตัวมอเตอร์นะครับตัวนั้นๆเลยนะครับว่ากินกระแสอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวโวลต์นะครับเมื่อเราทำการ on main breaker นะครับ ค่าโวลต์ก็จะ ขึ้นนะครับ ว่าไฟจ่ายในปกตินะครับในเวลานั้นนะครับจ่ายมาที่เท่าไหร่เหมือนกันนะครับ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ